สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนจูดซับเบลนะครับถึงประเทศไทยแล้วเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยในทันที จูดซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย และจะเข้ารายงานตัวกับแคมป์ทีมชาติไทยทันที เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขันในวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนสำหรับจูดเบลนะครับในวัย 21 ปีซึ่งเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับอะคาเดมี่ของโจซีก่อนจะย้ายไปสร้างผลงานโดดเด่นกับทีมเยาวชนของท็อตแนมฮอสเปอร์โดยเคยยิงคนเดียว 4 ประตูใส่ทีมเยาวชนแมนยูมีส่วนสำคัญนะครับในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ 21 ปีมาครอง จูดเบลนะครับได้รับการยกย่องให้เป็นกองหน้าที่มีศักยภาพรอบด้านทั้งความเร็วความแข็งแกร่ง และการครองบอลที่ยอดเยี่ยมและการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ถือเป็นอีกหนึ่งความหวังใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหม่ยุคใหม่ ภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ของทัพช้างศึกแอนโทนีฮัดสันนะครับเตรียมพาทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกในยุคของเขาในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ ฟุตบอลอุ่นเครื่อง International Match ทีมชาติไทยเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์วันที่ 13 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียม นัดที่ 2 ฟุตบอลเอเชียคัพ 2007 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 5 ทีมชาติไทยจบบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาวันที่ 18 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย 17.15 นาฬิกา ที่สนามโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา ถ่ายทอดสดทางทรูวิชั่นนาวไทยรัฐทีวีและ BG Sport ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮันสันพร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมายใหญ่ ผ่านสมรภูมิสู่ซาอุในเอเชียคัพ 2027 นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับจูดเบล โค้ชธชตวัน ศรีปานนะครับเปิดใจถึงแอนโทนีฮัดสันหลังไม่เรียก2แข้งเทพติดทีมชาติไทยหลังจากแอนโทนีฮัดสันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลทัพช้างศึกชุดลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไม่มีชื่อของ2ยอดแข้งตัวเก่งจากทรูแบงค็อก ยูไนเต็ดที่เคยเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในยุคมาซาอิชิอิได้แก่ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ และวีรเทพป้อมพันธ์โดยโค้ชธชตวัน ศรีปานได้เปิดใจถึงการที่แอนโทนีฮัดสันมาเรียกนักเตะทั้งสองรายนี้มาติดทีมชาติครั้งนี้ว่าเซอร์ไพรส์ที่ฮัดสันไม่เรียกฐิติพันธ์กับวีรเทพทั้งสองเพิ่งเล่นให้กับทีม เกมชนไต้หวันแต่ก็เคารพการตัดสินใจ มองในแง่ดีน้องทั้งสองคนจะได้พักบ้างทีมชาติไทยก็เชียร์เสมอครับเรื่องอายุอย่าไปสนใจเลยใครเล่นได้ฟอร์มดีก็ควรที่จะได้ไปผมก็เลิกตอนอายุ37 ปี นี่คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของกุนซือธชตวัน ศรีปานนะครับงงเหมือนกัน เราไปต่อกันที่ ล่าสุดนะครับวินาทีจูดซุนซับเบลซ้อมครั้งแรกกับทีมชาติไทย ซ้อมแล้วนะครับจูดซุนซับเบลก็หน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับในวัย 21 ปี เด็กกีเยาวชนเชลซี ท็อตแนมสเปอร์ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกเดินทางถึงประเทศไทยและลงสนามซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮันสันนะครับสำหรับจูดซุนซับเบลเตรียมลงสนามนัดแรกพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับในเกมอุ่นเครื่องวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับรอดูฟอร์มนะฮะหน่วยก้านดีนะครับสูงยาวเข่าดีนะครับก็เป็นนักเตะ ลูกครึ่งอีกคนหนึ่งของไทยเรานะครับ พี่ใหญ่มาแล้วชนะทิพย์เคลื่อนไหวแล้วนะครับได้โพสต์หลังจากจูดซุนซับเบลเปิดตัวแคมป์ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก จูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าตัวจัดการลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 21 ปีดีกรีเยาวชนเชลซี ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางมาถึงประเทศไทยและลงสนามซ้อมกับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสัน ล่าสุดชนะทิพย์สงกระสินนะครับเพลย์เมคเกอร์กัปตันทีมชาติไทยโพสต์เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพคู่กับกองหน้าป้ายแดงทีมชาติไทยจูดซุนซับเบล พร้อมใส่แคปชั่นระบุว่า Welcome จูดซุนซับเบล อาจารย์สกลพูดตรงทำไมอิชิอิถึงโดนเด้งกุนซือทีมชาติไทยและโค้ชสัญชาติไหนเหมาะกับไทยที่สุดอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนะครับโค้ชทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยาพูดตรงทำไมอิชิถึงโดนเด้งกุนซือทีมชาติไทยและโค้ชสัญชาติไหนเหมาะกับไทยที่สุดอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐนะครับโค้ชทีมฟุตบอลหมอนทองวิทยาพูดถึงกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแยกทางกับมาซาอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย 57 ปีปิดฉากการทำงานในตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย 1 ปีกับ 10 เดือนเต็มคุมทีมช้างศึกไปทั้งสิ้น 30 เกมอิชิพาทีมชนะ 16 เกมเสมอ 6 แพ้ไป 8 พร้อมพาทีมเก็บคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้ง เพิ่มถึงบวก 58.62 คะแนนจากอันดับ 113 ของโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ 96 ของโลกและรั้งอันดับที่ 15 ของเอเชียซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในรอบกว่า 17 ปีนับตั้งแต่ปี 2008 ที่เคยถึงขั้นไปถึงอันดับที่ 93 ของโลก อาจารย์สกลกล่าวว่าพูดถึงบอลไทยเวก็ขอพูดถึงอิชิอินิดหนึ่งว่าทำไมเขาถึงจะต้องโดนปลดไม่ได้ว่าคนปลดแต่เพราะอิชิอิพยายามจะทำให้คนไทยเหมือนญี่ปุ่นทั้งที่ภูมิประเทศ สิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่ญี่ปุ่นภูมิอากาศต่างแต่เขาเอาส่วนที่เคยสำเร็จกับญี่ปุ่นมาใช้กับคนไทยซึ่งมันไม่เหมาะ คนไทยไม่ชอบบอลสไตล์นี้ที่ไม่รบเร้าย้อนไปดูบอลไทยสมัยโอกาสคืนหลังยากเดินหน้าลุกคาดอย่างเดียวแต่อิชิอิพอนำ 1-0 ก็ต้องรับคนก็เลยไม่ชอบกระแสมันก็ไม่มาคนที่เป็นใหญ่ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องปลด ฮัสสันอาจจะเอาสไตล์อังกฤษเข้ามามีความเร็วทำประตูมากขึ้นอันนี้สำคัญแต่ถ้าให้พูดบอลไทยเหมาะกับประเทศอะไรมากที่สุดก็คือเม็กซิโกเพราะว่าสรีระเขาตัวก็ไม่ได้ใหญ่แต่มีความคล่องตัวสูงและสามารถไปบอลโลกได้ส่งคนไทยไปดูการทำทีมของเม็กซิโกเลยว่าเขาทำยังไงรูปร่างเขาเนี่ยเผลอๆเล็กกว่าคนไทยอีกแต่สมรรถนะเขาน่ะเยี่ยมมาก ลองเอาคนไทยที่เก่งที่สุดเขียนตำนานเลยไทยเวทุกสโมสรทุกอะคาเดมี่โปรดสอนตามนี้เป็นตำราเล่มเดียวกันเวลาไปเล่นทีมชาติไม่ต้องสอนมากเพราะว่ามาจากตำราเล่มเดียวกัน กูรูบอลไทยชี้จุดซุนซับเบลภาษากายดี ไม่เหมือนต้องไปง้อมาเล่นทีมชาติไทยกูรูบอลไทยชี้นะครับจุนซุนซับเบลภาษากายดีไม่เหมือนต้องไปง้อมาเล่นทีมชาติไทย จากกรณีที่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับลงทำการฝึกซ้อมวันแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ที่พบกับสิงคโปร์และการแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 5 ที่จะพบกับศรีลังกาโดยจูซุนซับเบลนะครับดาวยิงทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยอังกฤษลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทันทีถึงแม้จะบินตรงจากอังกฤษถึงไทยเมื่อ 16.00 น.เมื่อวันนี้ล่าสุด2กูรูบอลไทยอย่างเจวรปักและบับเบิลยิ่งรักพร้อมด้วยโค้ชธงชัยสุกุเกได้วิเคราะห์ภาษากายจุดเบลว่าดูโอเคมากๆไม่เหมือนข่าวก่อนหน้านี้ที่เหมือนเราต้องไปง้อให้เขามาเล่นในรายการเคลียร์ริมเส้นทางช่องไทยรัฐสปอร์ตตอนผ่าแผนช้างศึกอุ่นสิงคโปร์ฮัสสันเวจะ work หรือไม่บับเบิลยิ่งรักกล่าวว่าผมก็เคยวิพากษ์วิจารณ์จูดเบลนะเรื่องว่าไปง้อเขามาหลายปีแล้วเอามาเนี่ยถามโค้ชหรือยังแต่วันนี้ที่ผมเห็นเขาความรู้สึกผมเปลี่ยนไปภาษากายของเขามันไม่เหมือนกับว่าเราต้องไปง้อให้เขามาเล่นให้กับทีมชาติไทย เขาเดินทางมาถึงทันทีลงเครื่องปุ๊บก็มาสนามซ้อมเลยตอนเขาไปถึงคนก็คิดว่าเขาจะยังไม่ซ้อมแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนรองเท้าลงไปซ้อมกับทุกคนตั้งแต่นาทีแรก พอเขาลงไปบอมก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาวิตกกังวลอะไรความเครียดหรืออะไรเขาวิ่งข้างกับเบนเดวิดที่พูดภาษาเดียวกัน ผมเห็นเขาวิ่งวอร์มคุยกันท่าทางโอเค ได้เข้ามาเล่นถ้ามันดีก็ถือว่าโชคดี หลังซ้อมเสร็จก็มีรูปถ่ายกับเจเพราะฉะนั้นเรื่องของการต้อนรับผมว่าไม่มีปัญหานักบอลไทยให้การต้อนรับดีลุ้นแค่เรื่องที่ว่าเขาจะคลิกหรือเปล่า ส่วนโค้ชธงกล่าวเสริมว่าเอาง่ายๆถ้าน้องมา เขามาเนี่ยน้องเขาอยากเล่นอยากพิสูจน์ตัวเองด้านเจวรปักกล่าวต่อว่ามันเป็นเรื่องของ timing เอริคาวแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนเพิ่งสัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขายังรอรุ้นกับสวีเดนอยู่ก็เหมือนกับจูดเบลเมื่อก่อนวันไหนเขาไปไม่ได้แล้วเขาก็มาเล่นกับทีมไทยก็ไม่แปลกนะเพราะว่าตรงนั้นมันสูงกว่าเรา เขาลงมาโอเคเป็นความผิดหวังของเขาแต่ในการต่อสู้แต่เราต้องมองในแง่ดีว่าคนอันดับสูงมาก็ต้องดูว่าเล่นได้หรือไม่ได้ถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเห็นว่านักฟุตบอลไทยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็แค่นั้นเอง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 11 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ